สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ รถสวยสภาพ1ใน100ของรุ่นเลยครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU20 ครับ รหัสคัสซี BU20 รหัสเครื่องยนต์ BU 85 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์หัวบางเดิมครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว4เมตร30 มีข้างเสริมเรียบร้อยครับ ช่วงล่างดีครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้นครับ ยางสวยทั้ง 6 เส้นครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน รถขับดีวิ่งดีมากครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 158,000 บาท 158,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ